สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะสวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ สาม ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการวางแผนการเทรดทองคำค่ะสำหรับกราฟทอง Time Frame Day วันนี้นะคะ จบเป็นแท่งแดงค่ะเทรดเดอร์ จบเป็นแท่งแดงแบบนี้คือแต่ว่ากราฟนั้นเป็น พี เอ Sell นะคะแท่งแดงแบบนี้เขาเรียกว่า พี เอ Sell เป็นแดงเล็กแล้วก็เป็นแดงอีกหนึ่งแท่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็น พี เอ Sell นะคะแต่ว่าตั้งอยู่ที่ area แนวรับ Day ค่ะต้องดูวันนี้จะลงจริง จะลงมาจริงๆหรือว่าจะแค่เป็น พี เอ Sell หรอกเพราะว่าถ้าดูในแท่ง Day แล้วจะเห็นได้ว่าเป็นแท่งแดงถอดไส้ มีแรง buy อยู่นะคะแต่ว่าคำว่าแรง buy ตรงนี้ต้องดูว่ากราฟทองมีแรง buy แล้วสามารถยืนเหนือแนวต้าน เอช สี่ หรือแนวต้าน เอช หนึ่ง ได้หรือไม่นะคะ ไปดูที่ Time Frame เอช สี่ ค่ะ Time Frame เอช สี่ นะคะเมื่อวานอย่างที่บอกว่าโค้ชแพมบอก วี ไอ พี ว่ากราฟทองเป็นลักษณะ sideway ตัดลงแล้วนะแล้วก็ pattern ของเขาคือตรงเนี้ยเวลากราฟตัดลงแล้วเวลากราฟกลับขึ้นไปเห็นไหมคะเป็น pattern sideway และเวลากลับขึ้นไปปุ๊บตรงนี้จะกลายเป็นโซน sell หรือว่าจุด sell ทันทีนะคะราคา สี่ห้าห้าศูนย์ ตรงนี้นะคะซึ่งตรงนี้ก็แพมได้ นะคะแจ้ง วี ไอ พี ว่ามันเป็น pattern การลงในส่วนของนะคะรูปแบบกราฟหรือ pattern ของกราฟเห็นไหมคะตรงนี้ค่ะนะคะเมื่อคืนนี่คือคำอธิบายแล้วก็กราฟปรากฏว่าค่ะนะคะกราฟไปถึง area ในส่วนของแนวต้านตรงจุดนี้ทำให้ไม่สามารถขึ้นได้แต่ว่าตอนนี้คือกราฟมาเบรกที่ตรงจุดนี้ค่ะแล้วกลับขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะอยู่ที่ว่ากลับขึ้นมาใหม่แล้วโยกบนหรือว่ากลับขึ้นมาใหม่แล้วโยกอ่ะนะถ้าขึ้นไม่ได้ถ้าขึ้นไม่ได้ตรงนี้ก็คือจะกลายเป็นลงนะคะดังนั้นเช้านี้อาจจะต้องให้น้องทองชี้ทางไปก่อนนะคะ ในส่วนของ time frame นะคะ เอช หนึ่ง ค่ะอย่างที่บอกว่าลงแล้วแล้วก็ตัดลงมาเมื่อวานแล้วก็สร้าง low แต่ว่ากราฟมา test ที่ราคาประมาณสักสองสองนะสองหกสองสองตรงนี้ค่ะไม่สามารถลงได้ทำให้โยกไปที่ต้านพอต้านปุ๊บก็ไปชนเทรนตรงนี้แล้วขึ้นไม่ได้นะเป็น พี เอ Sell จึงกดราคาลงมาแต่ก็มาเจอแนวรับ เอช สี่ เป็นมุม เอช สี่ กดราคาขึ้นไปและตอนนี้อยู่ที่ area แนวต้านค่ะดังนั้นเวลากราฟจะแนวต้านเพราะว่าถ้าแนวต้านแล้วขึ้นไม่ได้ก็อาจจะเห็นกราฟกดราคาลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกลายเป็นว่าเลือกทางมาฝั่งนี้นะคะถ้าเลือกทางมาฝั่งนี้จะกลายเป็นตัว M นะถ้าสมมติกราฟไม่ได้สร้าง high ใหม่จะกลายเป็นตัว M ก็คือเป็นรูปแบบการลงแต่ว่าถ้าโอเคถ้าราคาขึ้นได้ตรงนี้เขาก็จะสามารถยก high ขึ้นได้แต่ถ้าสมมติว่าวันนี้กราฟมาที่ราคาโซน area แนวต้านนะคะ อ่า โซน area แนวต้านสมมติว่าถ้าทะลุราคาห้าสิบนะคะตรงนี้มาได้ก็จะวิ่งมาที่ area แนวต้านโซนนี้และถ้าสมมติว่าโซนนี้นะคะขึ้นไม่ได้อาจจะมีการย่อนะย่อแล้ว day อาจจะจบเป็นเขียวแล้วเขียวพรุ่งนี้ก็มีโอกาสราคาขึ้นอย่างที่บอกว่าช่วงนี้คือกราฟทอง week นั้นจบแดงสั้นกว่าเขียวถ้าสมมติว่าเขามีแรงฝั่งขึ้นหรือตลาดซื้อกลับก็จะดันราคากลับขึ้นไปด้านบนแต่ว่าถ้าสมมติว่าตลาดไม่ซื้อก็จะกดราคาลงมาด้านล่างนะคะดังนั้นนะก็แทมแนะนำเลยว่าช่วงนี้เทรดด้วยความระวังตรงระบบการเทรดค่อยเทรดไม่ตรงไม่เทรดเข้าแล้วมีกันกำไรเข้าแล้วพอใจกำไรนะคะกันกำไรก่อนถือทุกครั้ง หรือว่าถ้าไม่ใช่ก็นะคะ เอส แอล น้อยยอมน้อยที่สุดแล้วตั้งหลักเอาใหม่นะคะ เพราะว่ากราฟถามว่าเป็นเทรนขึ้นไหมเทรนขึ้น แต่ตอนนี้ต่ำกว่าแนวต้าน เอช หนึ่ง เอช สี่ เลยไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านได้ กรณีกราฟจะขึ้นได้ดีคือกราฟจะต้องยืนเหนือแนวต้าน เอช หนึ่ง กับ เอช สี่ ให้ได้ค่ะ แล้วก็จะไต่ราคาขึ้นไปด้านบนอันนั้นจะเทรดง่ายนะ ดังนั้นนะคะในส่วนของกราฟทองเช้าวันนี้ก็พยายามวางแผนการเทรดไว้นะคะหนึ่งตัวนี้แนวต้าน สี่ห้าห้าศูนย์ ดูว่ายืนเหนือได้ไหม ถ้ายืนเหนือได้โอเคขึ้นต่อ ถ้ายืนเหนือไม่ได้เป็น พี เอ sell อันนั้นจะอาจจะลงไปแนวรับล่างแล้วจะทำให้ day จบแดงนะคะ และถ้า day จบแดงได้ก็จะมีโอกาสลงไปด้านล่างต่อเนื่องนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นนะตรงนี้อยู่ที่แรงนะ อยู่ที่ว่าตลาดจะมีแรงซื้อขายมากน้อยแค่ไหนนะคะ ดังนั้นก็ดูนะ ดูทรงดูกราฟดู pattern ก่อนนะคะ จะช่วยให้เราเข้าใจกราฟและสามารถทำกำไรได้ดี นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้ day จบแดงค่ะ แต่ว่าตอนนี้ เอช สี่ ยังไม่แดง เอช สี่ เป็นเขียวอยู่นะ และ เอช หนึ่ง ยังไม่แดง ดังนั้นยังเข้า sell ไม่ได้ รอชมก่อนนะคะ ถ้าตลาดซื้อแล้วเป็นกลายเป็นว่าเป็นแท่ง day เขียวกลับจะขึ้นไปด้านบนนะ ดังนั้นเราเลือกตลาดเทรดรอตลาดรอแท่งเทียน จะช่วยให้เราทำกำไรได้ดี ส่วน วี ไอ พี ที่นะคะเทรดตอนดึกๆก็น่าจะได้บวกได้ฟ้านะคะ กับแท่งนี้นะมีแรง sell ก็กดราคาลงมานะคะ โอเคค่ะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้คลิปนี้เดี๋ยวพ่อแพมส่งเข้าไปรอให้กราฟชัดเจนก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเทรดนะคะ ในส่วนของ วี ไอ พี นะช่วงบ่ายเดี๋ยวพ่อแพมอัปเดตกราฟทองอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ